โอเคเข้าแล้วนะครับ <laughs> อุตส่าห์ยืนนิ่งๆทำหน้าปกคุณลูกค้า <laughs> เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง คือก่อนที่จะไลฟ์สดก็ก็เช็คให้เสร็จสรรพเรียบร้อยว่าภาพชัดเสียงชัดภาพโอเคเสียงโอเคก็ใช้ได้เลยนะครับ เจอยังวันนี้เจอยัง <laughs> วันนี้ฝนปรอยๆทั้งวันเลยคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้มีความสุขหรือเปล่าเอ่ยบอกกัน บอกกันด้วยนะ ใครที่กักตัวอยู่ทางบ้านนะครับนี่ วันนี้ก็อย่างที่โจหัวไปข้างต้นนะครับไลฟ์สดนี่เลยนี่เลย จะพาดู Sea Shoes กับ Heavy จัดรายการกันในช่วงนี้นะครับนะว่าจัดรายการกันในช่วงนี้มี รองเท้า Sea Shoes กับ Heavy รุ่นไหนลดราคากันบ้างนะครับเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมแป๊บหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ รองเท้า Sea Shoes กับ Heavy รุ่นไหนลดราคากันบ้างนะครับเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมแป๊บหนึ่งนะครับ แชร์ก่อน ชอบแชร์ใน Facebook ของตัวเองนะฮะ ให้เราเก็บไว้ดู ของผมไม่ขึ้นเลยนะ คนดูกี่คนกี่คนไม่ขึ้นเลยหน้าจอผมอะ ดูดูในนี้ขึ้น ดูในนี้ขึ้น แต่ดูในหน้าจอตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ สอบถามก็ได้นะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับนี่บางคนก็เดินที่ห้าง Taweekit Supercenter วันนี้วันจันทร์วันจันทร์ข้างนอกก็ฝน ปรอยๆบรรยากาศดีๆ <laughs> น่าอยู่บ้านใช่ไหม <laughs> น่าอยู่บ้านโอเคโอเคอ่าก็ช่วงนี้ Taweekit Supercenter จัดรายการ รถร้อนแรงนะครับปรากฏการณ์ลดค่าครองชีพครั้งยิ่งใหญ่รถร้อนแรงนะครับสินค้าจัดรายการที่โปรโมชั่นหนึ่งตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวก่อนที่จะไปดู จะไปดูรองเท้า Sea Shoes กับรองเท้า Heavy เดี๋ยวผมพา ดูเครื่องหนังมาเวลก่อนนะครับคร่าวๆคร่าวๆก่อนนะจ๊ะว่ายังจัดรายการอยู่นะครับจัดรายการถึงวันที่เท่าไหร่นะลืมไปละ วันที่เจ็ดเมษายนคุณลูกค้าดูสิไลฟ์สดออกจะบ่อยถ่ายรูปออกจะบ่อยโพสต์ออกจะบ่อย <laughs> ความจำผมต้องมาเป็นระยะระยะคุณลูกค้าโอเคอ่ะใส่แมสแล้วเดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปชมนะครับอันนี้คือ Sea Shoes กับ Heavy ที่จะพาคุณลูกค้าดูว่าเขาขายราคาถูกจริงๆนะครับสองร้อยกว่าบาทเอง อ่ะจริงๆสองร้อยกว่าบาทบางทีบางช่วงเขาขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะคุณลูกค้านะ <laughs> บางช่วงบางช่วงบางช่วงบางตอนอ่ะที่โปรโมชั่นหนึ่งตรงนี้นะครับมาเวลของเราก็ยังอยู่กับคุณลูกค้าอยู่นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะซื้อเครื่องหนังแท้มีคุณภาพมาเวลเมไฟเฟนรีคาเรนอาเรนเดอรองนะครับก็ยังอยู่นะครับโดยเฉพาะ เสื้อผ้า มาเวลขายเสื้อผ้าด้วยลูกค้านะ นี่นี่นี่ หนึ่งร้อยบาทกับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้ดูคร่าวๆก่อนที่จะไปเจอรองเท้า Sea Shoes กับกับ Heavy นะครับ Heavy นะใกล้ๆแป๊บหนึ่งใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็มีคุณลูกค้าช่วงนาทีทองจะหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็บอกไม่ได้ว่าช่วงนาทีทองช่วงไหนนะฮะช่วงบ่ายๆช่วงนี้แหละแต่ช่วงไหนนี่แหละนาทีทองนะยังอยู่กับคุณลูกค้าอยู่มาเวลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทกระเป๋าหนังเออถูกๆมากมายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายนี่กระเป๋าแบบเอ่อสะพายหน้าสะพายหลังเป้หน้าเป้หลังเนี่ยมีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะมากมายนะครับอ่าสองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีเห็นไหมคุณลูกค้าแบบนี้นะครับ นี่คุณลูกค้าเลือกอยู่นี่ก็ราคาถูกนะเนี่ยร้อยร้อยห้าสิบบาท นะครับก็แบบนี้นะครับมาเวลอยู่ที่โปรโมชั่นหนึ่งห้าง Taweekit Supercenter นะครับอ่าเขาเรียกว่าโปรโมชั่นประตูสองหน้าร้านโทรศัพท์เยอะๆร้านโทรศัพท์จะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นฝั่งนู้นส่วน บี เอส ซี ก็ยังอยู่ยังอยู่ที่หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ บี เอส ซี ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะฮะสอบถามพนักงานขายได้เลยนะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับ บี เอส ซี เนี่ยเคาน์เตอร์เขาอยู่ตรงนี้ จัดรายการอยู่โปรโมชั่นหนึ่งเช่นเดียวกันกับ บี เอส ซี นะคุณลูกค้าก็ยังจัดรายการกันอยู่ยังต้อนรับคุณลูกค้ากันอยู่นะครับกับรายการหนึ่งแถมหนึ่งนะครับอ่ะมาที่ Sea Shoes สองเก้าเก้านะครับ อ่ะต้องการแบบไหนสอบถามกันมาได้นะครับ Sea Shoes ตรงนี้นะฮะสองเก้าเก้า โอ้สวยจังเลยคุณลูกค้าเนี่ยผมชอบฝั่งนี้ฝั่งนี้ชอบฝั่งนี้มากนี่นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยสองเก้าเก้าเอง เมื่อไหร่จะลดร้อยเก้าเก้าคะเอ้า <laughs> วันนี้ผมจะขายสองเก้าเก้าคุณลูกค้าถามผมเลยจะลดร้อยเก้าเก้าอ่าร้อยเก้าเก้าแล้วช่วงมีช่วงนาทีทองช่วงนาทีทองร้อยเก้าเก้าอ่ะคุณลูกค้าเชิญดูได้เลยนะครับช่วงนาทีทองร้อยเก้าเก้าก็มีเยอะแยะมากมายนะอ่ะอันนี้สองเก้าเก้าแล้วกันคุณลูกค้าดูไปก่อนนะฮะสองเก้าเก้านะครับนี่นะฮะนี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะ สองเก้าเก้านะครับสอบถามกันได้เลยต้องการอ่าเบอร์อะไรไซส์อะไรสอบถามกันได้นะครับนะ นี่สองเก้าเก้านะคุณลูกค้านี่แบบนี้นะอ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้ โอ้เอาคอมเมนต์ผมไม่ขึ้นเลยอ่ะคอมเมนต์กับคนดูไม่ขึ้นแต่ในเครื่อง ส่วนตัวที่ผมเช็ค กลับขึ้น <laughs> เอ๊วันนี้โทรศัพท์วันนี้คอมเมนต์เป็นยังไงนะอันนี้สองเก้าเก้าข้างหน้าสองเก้าเก้าหมดเลยใช่ไหมอืม อ่าสองเก้าเก้าหมดเลยข้างหน้าครับผมเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับข้างหน้าสองเก้าเก้านะครับอ่าก็ Sea Shoes ฝั่งนี้ก็ลดราคากันนะครับนี่แบบนี้แบบนี้นะครับ โอ้โห อ่าคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็ตามผมมาเลยนะครับผมจะพามาดูของดีกันวันนี้นะเนี่ยตามผมมาเลยนะเนี่ย เยอะแยะมากมายนะครับก็ตอนนี้เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Sea Shoes ที่จัดรายการถ้าเป็นรายการที่สูงๆขึ้นมาก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เก้าสิบห้า บาทลดเหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับอ๋อสี่สิบแปดโทษทีอ่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กองนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็กจัดรายการถึงวันที่เท่าไหร่วันที่แปดหรือสิบห้านะลืมละสิบห้าเนาะสิบห้าเมษาครับคุณลูกค้าสิบห้าเมษาเดี๋ยวจะไปตอดแม็กนิดหนึ่งนะครับสักครู่สักครู่หนึ่งจะไปตอดเอ๊ะภาษายังจะไปตอดแม็กก็สั่นวะ <laughs> อ่ากระเป๋า Sea Shoes ก็มีนะฮะกระเป๋านะฮะนอกจากมีรองเท้า Sea Shoes แล้วจะมีกระเป๋าขายด้วยอันนี้คือจัดรายการที่โปรโมชั่นกันตรงนี้นะครับบรรยากาศดีๆกันแบบนี้มาเที่ยวที่ห้าง Taweekit Supercenter ก็โอเคนะครับคุณลูกค้ามาเลยนะฮะนี่มาเลยนะครับนี่แบบนี้นะฮะคุณลูกค้าเยอะมากเลยวันนี้ โปรโมชั่นวันนี้คุณลูกค้าเยอะจริงๆเออโอ้เยอะจริงๆคุณลูกค้านะครับเนี่ยนะครับอ่ะสามร้อยเก้าสิบเก้านะคุณลูกค้าอ่าชุดนี้ชุดนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับที่อยู่ทั้งบ้านนะตรงนี้นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้านะฮะนี่นะหาไซส์หาเบอร์ให้คุณลูกค้าหรือยัง หาแล้วเนาะหาเจอไหมอ่ะหาเลยหาเลยไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงฉันนี่ พี่มีที่ทำมาหากินของพี่ได้เสมอ <laughs> อ่ะ เอาสี่เก้าเก้านะจ๊ะสี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าโอ้ฝั่งนู้นเทลมีเอาอีกแล้วอ้าวเทลมีเขาก็ลดราคาเหมือนกันนาทีทองเหมือนกัน <laughs> เอาสี่เก้าเก้าคุณลูกค้ามาเลยมาเลยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าฝั่งยีนฝั่งนู้นต้องการให้พี่ปองไปช่วยไลฟ์ก็บอกนะนะจ๊ะเพราะพี่ปองคิวยาวเหยียดเลยตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่หรอก วันนั้นสี่รอบเกือบตายวันนั้นอ่ะ <laughs> ตอนที่ไม่ได้ไลฟ์อะไรเยอะนะสี่รอบเกือบตายโอ้ชีวิตฉัน <laughs> อ้าวสองเก้าเก้าสี่เก้าเก้าคุณลูกค้านี่ตามภาพผมมาได้เลยนะครับนี่ตามภาพได้เลยเดี๋ยวต้องการใส่ในเบอร์อะไรสอบถามกันได้สอบถามกันได้นะ
เอาเบอร์สามสิบเก้าค่ะ
เอาเบอร์สามสิบเก้ามีไหมจ้าเบอร์สามเก้าจ้าเบอร์สามเก้า
เก้าสี่สิบก็ได้ค่ะเอาเบอร์ใหญ่
สามเก้ากับสี่สิบอ่ะสามเก้ากับสี่สิบมาเลยมาเลยมาเลยสามเก้ากับสี่สิบจ้าจ้าสามเก้ากับสี่สิบลูกค้าถามเมื่อไหร่จะลดร้อยเก้าเก้าเอ้ยเราเคยลดร้อยเก้าเก้าไหม เราเคยไหม Sea Shoes เคยเนาะร้อยเก้าเก้าอ่ะ
เคยมีเคยมี
เคยมีใช่ไหมอ๋อ Sea Shoes เคยมีร้อยเก้าเก้าอยู่นะ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาลดราคาคุณลูกค้ายังไม่ถึงเวลาลดราคาช่วงนี้เป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าก่อนนะจ๊ะสองร้อยเก้าสิบเก้าก่อนนี่นี่ อ่ะอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าก่อนนะ <laughs> เอามาเลยมาเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะสองร้อยเก้าสิบเก้ากับ Sea Shoes นะฮะ Sea Shoes อ่าเนี่ย Sea Shoes Sea Shoes อ่ะรองเท้า Heavy กันบ้าง Heavy ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรองเท้าแตะ Heavy นะฮะจากราคาปกติสองร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้ลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรองเท้าแตะ Heavy นะคุณลูกค้าที่คุณลูกค้าบอกว่าอู้รองเท้าแตะ Heavy ทำไมราคาปกติแพงจังตอนนี้ไม่แพงไม่แพงไม่แพง ไม่แพงจ้ะไม่แพงตอนนี้ลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนั้นเองทนทานแข็งแรงโอ้โหอ่ะ ทนทานแข็งแรงอ่ะมาเลยจำมาเลยมา อ่าอยู่ที่โปรโมชั่นโปรโมชั่นหนึ่งประตูสองนะจ๊ะโปรโมชั่นหนึ่งประตูสองอ่าถ้ามาจากหน้าห้างเข้าทางประตูสเวนเซ่นนะครับเข้าเข้าอ่าถ้ามาจากตรงไหนนะ อ๋อถ้ามาจากเอ่อประชาสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ อยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือนะฮะที่มีแม็กอ่าตรงนี้มีแม็กเดี๋ยวจะพาไปดูสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นนี่รองเท้า Sea Shoes กับรองเท้าอ่า Heavy ลดราคาโอ้โหมากมายเหลือเกินนะฮะ Sea Shoes นี่ Sea Shoes ขนาดสองเก้าเก้าคุณลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยทั้งวันเลยวันนี้ผมต้องมาไลฟ์สดเลยไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหาเอาหาเจอยัง หาเจอแล้วนะเจอแล้วนะโอเคอ่าคุณลูกค้าเจอแล้วนะครับโอเครองเท้าแตะนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แล้วก็รองเท้าอีกแบบหนึ่งของ Heavy นะครับรองเท้ารองเท้ารองเท้ายางแบบนี้นะนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะแบบนี้นะนี่นะอันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็รองเท้าแบบนี้อีกก็ นี่นะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทของ Heavy นะครับ Heavy Heavy นะส่วนรองเท้าหนัง Heavy เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะจ๊ะเนี่ยอ๋อ อ่ะฝั่งนี้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทคุณลูกค้าก็มองเลยนะจ๊ะมองเลยนี่นะครับ นี่ผมพาดูแบบพาทัวร์เลยวันนี้นะครับพาทัวร์ต้องการดูยี่ห้อไหนผมพาทัวร์หมดเลยวันนี้ พิมพ์บอกมาพิมพ์บอกมาเพราะว่า <laughs> ผมขึ้นความคิดเห็นบางส่วนเองนะฮะนี่บางส่วนไม่ขึ้นเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือ แล้วก็คนดูของผมก็อยู่ใน โทรศัพท์ส่วนตัวก็เยอะนะแต่ตรงนี้ไม่ขึ้นเลย อ่ะ รองเท้าหนัง Heavy ตรงนี้นะครับนะแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทถูกไหมถูกจริงๆนะครับปกติก็ราคา สองพัน กว่าบาทเดี๋ยวผมดูราคาเต็มให้อ่ะ เอาผมเอ่อ อ้าว เอาราคาเต็มอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มีราคาเต็มไหม
ราคาเต็มคู่นี้อยู่ที่
คน อ่า
สามพันห้ามั้งคะ
สามพันห้าประมาณ สามพันห้าร้อย คุณลูกค้าตอนนี้ลดเหลือ
ลด มาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกคู่
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคู่เลย <laughs> คุณลูกค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหลือพันกว่าบาทอ่ะ
ใช่ค่ะลดพัน
เหลือพันกว่าบาทอ่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือช่วงนี้ทั้งทั้ง Sea Shoes ทั้ง Heavy จัดรายการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันทั้งทั้งคู่เลยทั้งทั้งสองแบรนด์เลยนะครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับอ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างอ่า Heavy ฝั่งนี้บ้างนะครับโอ้โหอะไรเนี่ย Heavy ไม่ใช่ขายแค่รองเท้าหนังนะคุณลูกค้านะรองเท้าแบบนี้เขาก็ขายนะดูสิ เอ้าจริงจริงๆดูสิขายแบบนี้โอ้ผมยอมแล้วนี่นะ เอ้าขายด้วยขายด้วย คุณลูกค้ามองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าครับเรียนเชิญกันได้เลยรองเท้า Heavy ที่ จัดรายการโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้จัดรายการโปรโมชั่นนะครับไม่ใช่ที่เคาน์เตอร์ปกตินะครับเคาน์เตอร์ปกติราคาปกตินะ ถ้าจัดรายการตรงนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้า Heavy ใครที่นิยมชมชอบรองเท้า Heavy ใส่รองเท้า Heavy นิยมชอบก็มากันเลยนะครับเห็นไหมไม่เชื่อผมไลฟ์สดปุ๊บเปิดกล้องปุ๊บก็มาเห็นไหม <laughs> อ้าวได้แล้วเห็นไหมคุณลูกค้าได้แล้ว <laughs> นี่ได้แล้วอ่าเรียนเชิญครับรองเท้าแตะร้อยเก้าเก้ารองเท้าแตะร้อยเก้าอ่า inbox เข้ามาได้เลยจ้าไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้น้องๆจัดให้นะครับส่วนรองเท้าถ้าจะ inbox รองเท้าหนังเนี่ยต้องคุยกัน ทาง inbox นิดหนึ่งนะครับว่าไซส์ไหนเบอร์อะไรเเรามีไหมอะไรยังไงเพราะว่าเป็นสินค้าจัดรายการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสินค้าที่นำมาก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ พี่อัญชลีเยี่ยมเลยขอบคุณครับขอบคุณครับมาแนะนำสินค้าจัดรายการกันในวันนี้นะครับกับรองเท้า Heavy แล้วก็รองเท้า Sea Shoes นะฮะ รองเท้า Sea Shoes เดี๋ยวถ้าลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อคู่เมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับช่วงนี้เราก็มาดูตอนนี้ลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่อ่ะคุณลูกค้าเอาเรียนเชิญกันได้เลยเห็นไหม
ห้าบาทเหลือหนึ่งร้อยเก้า
โอ้ฝั่งนู้นคึกคักกันน่าดูเลย
แล้ว
ฝั่งฝั่งเทลมีคุณลูกค้าฝั่งเทลมีคึกคักมากเลยฝั่งนู้นนะฮะ
ได้ค่ะสินค้าทุกอย่าง
อันนี้กำลังหาส่งหาไซส์ให้ลูกค้าอยู่นะครับส่วนรองเท้า Sea Shoes ก็นี่คุณลูกค้าเจอไซส์กันแล้วฮะ ได้เลยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับ Sea Shoes นะครับช่วงนี้บริเวณนี้นะครับโปรโมชั่น
แม่ช่วยหนูซื้อก่อน
ถึงวันที่เท่าไหร่นะสิบห้าใช่ไหมสิบห้าเมษายนจะทั้ง Sea Shoes ทั้ง Heavy นะครับถึงสิบห้าเมษายนนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับจะมีมาเพิ่มไหมมีอยู่จ้ามีอยู่เดี๋ยวมาเติมมาเพิ่มให้คุณลูกค้านี่จักแมนโมแมนผมบอกไว้ก่อนแล้ว
ตัวตัวตัวซุปเปอร์สปอร์ต
<laughs> เดี๋ยวพี่ซีก็มาเติมให้เดี๋ยวพนักงานขายก็มาเติมให้คุณลูกค้านะอย่าลืมนะครับฝั่งนู้นมาเวลมาเวลเสร็จก็ บี เอส ซี หนึ่งแถมหนึ่งคุณลูกค้าอยู่ฝั่งนี้แล้วก็รองเท้า Sea Shoes สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับฝั่งนี้นะฮะแล้วก็รองเท้า Heavy หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยฝั่งนี้นะครับตามมาด้วยวาโก้นี่วาโก้วาโก้กางเกงในหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ตามด้วยแม็กยีนนะครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
แม็กยีนแม็กยีนนี่แม็กยีนอ่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณแม่
ผมผมมาเจอแบรนด์นี้ก็อ่านแบรนด์ว่าไงเนี่ย
เจนค่ะ เอ เจ ค่ะ
เอ เจ ใช่ไหมโอ้ยเจง่ายกว่าคุณลูกค้าผมให้ผมอ่านเต็มๆผมก็งงนะคุณลูกค้านะ <laughs> อ่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้านี่เดี๋ยวผมทำคลิปพิเศษวันหลังก่อนนะฮะวันนี้เอาภาพรวมให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนโอ้โหนี่อันนี้อันนี้ไลฟ์สดรองเท้า <laughs> มาถึงนี่ได้ยังไง
ได้ได้ได้
<laughs> รองเท้ามาถึงนี่เลยอ่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะริเจเอ เจ นะฮะ เอ เจ เอ เจ เอ เจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แม็กอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าแม็กอยู่ตรงนี้กับราคาเดียวเหมือนเดิมนะคะราคาเกงยีนแม็กหกร้อยเก้าสิบห้าบาทเหมือนเดิมนะครับเกงยีนแม็กหกร้อยเก้าสิบห้าบาทเหมือนเดิมแล้วก็เสื้อยืดของแม็กก็ตัวละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทสองตัวห้าร้อยบาทแล้วก็เสื้อเชิ้ตของแม็กก็สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทสองตัวเก้าร้อยบาทเหมือนเดิมคุณลูกค้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมยังจัดรายการอยู่คุณลูกค้าถึงวันที่สิบห้า
ไม่ต้องทารองพื้น
นะสิบห้าเมษายนนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปจบกันที่รองเท้าเช่นเดิมนะคุณลูกค้า แต่แต่คุณลูกค้า รองเท้า Sea Shoes ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะลูกค้าทางบ้านทักทายกันมานะครับวันนี้จะเอาเฉพาะรองเท้า Sea Shoes กับรองเท้า Heavy นะคุณลูกค้านะครับนะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ตามติดกันตรงนี้มานะครับเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเลือกไซส์เลือกเบอร์กันนะครับอ่ะก็
สองร้อยใช่
เรียนเชิญกันได้เลยนะครับช่วงนี้ รถร้อนแรงไม่แรงไม่ลดนะฮะคุณลูกค้าปรากฏการณ์ลดค่าครองชีพครั้งยิ่งใหญ่นะครับก็พาคุณลูกค้ามาชมรองเท้า Sea Shoes แล้วก็รองเท้า Heavy กับการลดราคาพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับกับโปรโมชั่นหนึ่งเข้าทางประตูสองก็เจอโปรโมชั่นหนึ่งอยู่ทางขวามือถ้ามาจากประชาสัมพันธ์ก็เจอโปรโมชั่นหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปจะเจอกันในช่วงต่อไปจะเป็นสินค้าตัวไหนนั้นเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับกระผมมือข้างเดียวนะครับสวัสดีครับมือข้างเดียว รักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับมือสั่นไปด้วยนะ
เก้าอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท